สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอเชียโฟกัสรู้รอบเอเชียวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของกลุ่มที่ถูกเรียกว่าโรฮิงญาครับซึ่งเป็นชาวพม่าที่นับถือศาสนามุสลิมนะครับแล้วก็เป็นคนที่รูปร่างลักษณะคล้ายๆกับคนเอเชียใต้ครับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับไม่เป็นที่ต้องการของหลากหลายประเทศอย่างประเทศไทยเองนะครับก็มีกลุ่มชาวมุสลิมโรฮิงญาอพยพแล้วก็ย้ายหนีเข้ามายังประเทศไทยอยู่พอสมควรแล้วเรื่องนี้ครับกำลังกลายมาเป็นประเด็นใหญ่ที่ทางสหประชาชาตินั้นเข้ามาดูแลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิมนุษยชนครับ โรฮิงญานะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่นับถือศาสนาอิสลามในประเทศพม่าครับอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของรัฐยะไข่หรือว่าอารากันทางตะวันตกของประเทศโดยจะมีลักษณะทางกายภาพคล้ายกับชาวเอเชียใต้โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ชาวโรฮิงญาต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารพม่าและชาวโรฮิงญาถูกปฏิเสธที่จะได้รับสัญชาติพม่าด้วยรวมทั้งถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างหนัก องค์การนิรโทษกรรมสากลนะครับประมาณการว่ามีชาวโรฮิงญาอพยพออกนอกประเทศโดยเฉพาะที่หนีไปยังบังกลาเทศมากถึง สองแสน คนและอพยพไปยังประเทศต่างๆอีกมากมายเนื่องจากโรฮิงญาส่วนใหญ่ครับจะคิดว่าการอยู่ในอารากันต่อไปก็เหมือนการรอความตายเท่านั้นซึ่งจากปัญหาการลักลอบเข้าเมืองและการถูกต่อต้านนะครับตลอดจนการปฏิบัติด้วยความรุนแรงกับกลุ่มมุสลิมโรฮิงญาทำให้นายอาสิทธิพิทักษ์คุมพลนะครับซึ่งเป็นจุฬาราชมนตรีของไทยได้กล่าวถึงกลุ่มคนที่นับถือศาสนาอิสลามโดยอยากจะให้ระลึกถึงความเป็นมนุษย์ที่นับถือศาสนาเดียวกันเน้นให้ชาวมุสลิมนั้นมีความรักกันไม่รังเกียจกันแล้วก็แสดงพลังรักศาสดามุฮัมมัดรวมทั้งให้ชาวมุสลิมในประเทศไทยอย่ารังเกียจกลุ่มชาวโรฮิงญาที่เดินทางมาพักพิงในพื้นที่ประเทศไทยและร่วมกันแสดงน้ำใจไมตรีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับทั้งนี้ทางคณะกรรมการอิสลามกลางประจำจังหวัดสตูลและก็กรรมการอิสลามกลางแห่งประเทศไทยได้มีการหารือกันในเรื่องของกลุ่มมุสลิมโรฮิงญาในเรื่องของการหาที่พักพิงชั่วคราวในจังหวัดสตูลโดยจะต้องมีการหารือกับองค์กรระดับประเทศและสหประชาชาติเพื่อร่วมกันแก้ไขพร้อมกับเน้นการปราบปรามกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์ให้สิ้นซากรวมทั้งเน้นให้ประเทศไทยหารือกับพม่าเพื่อให้โอกาสแก่ชาวโรฮิงญาด้วย ด้านนายอิบรอฮีมอาดัมนะครับกรรมการอิสลามกลางแห่งประเทศไทยกล่าวว่าเรื่องของชาวมุสลิมโรฮิงญาทางจุฬาราชมนตรีได้ให้ความสำคัญอย่างมากโดยมีการพูดคุยกันนอกรอบซึ่งทางจุฬาราชมนตรีกังวลว่าชาวโรฮิงญาที่หนีตายมาในพื้นที่จังหวัดสตูลจังหวัดสงขลาและจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับอาจจะต้องเจอกับกระบวนการกลุ่มค้ามนุษย์พาไปขายเป็นแรงงานเถื่อนอีกจึงอยากฝากทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยกันดูแลให้ความเป็นธรรมแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนายอิบรอฮิมครับกล่าวอีกว่าอีกหนึ่งเรื่องที่มีข่าวลือนะครับว่าทางประเทศมาเลเซียจะมีการเลือกตั้งใหม่และต้องการกลุ่มมุสลิมชาวโรฮิงญานำไปทำบัตรเพื่อให้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับยังไม่แน่ชัดและก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับประเทศมาเลเซียได้เพราะนั่นจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับความมั่นคงระดับประเทศแต่ประเทศมาเลเซียนั้นกำลังจะมีการเลือกตั้งใหม่จริงแต่จะเอาชาวโรฮิงญาไปทำบัตรหรือไม่ตรงนี้ยังไม่สามารถระบุได้ครับ ชาวมุสลิมโรฮิงญานะครับได้มีการอพยพเข้ามาในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องทีเดียวครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับมีการจับได้มากถึงประมาณ สองร้อย คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็มีการจับไปอีกกว่า ร้อย คนนะครับขณะที่ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับในช่วงมกราคมมีการจับไปแล้ว ห้าสิบสอง คนและทุกคนยังคงเชื่อครับว่าน่าจะมีกลุ่มมุสลิมโรฮิงญาหนีเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะที่จังหวัดสตูลอีกเป็นจำนวนมากครับ